สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation Ultimate กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆโหลด Texture ในเกม Monster Hunter Generation Ultimate กันนะครับผม เดี๋ยวมาบอกวิธีลงนะครับ เป็น Texture เอาไว้สำหรับทำให้ภาพมัน คมชัดขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ วิธีการลงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็ออกเกมไปก่อนนะ ขออนุญาตออกเกม ก็เราต้องมี Discord เหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าไปที่ Discord ก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม เข้ามาที่ตรงนี้นะ นี่ กดกลับหนึ่งครั้งนะครับผม นี่นะ mhxx นะครับผม Monster Hunter Double Cross นะ แล้วก็เข้ามาตรงข้างบนนะครับ เข้ามาที่ปักหมุดนะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม นี่จะเจอ ลิงก์นี้นะ ก็จิ้มเข้าไปตามลิงก์นะครับผม ก็สำหรับ Texture Pack อันนี้นะครับผม จริงๆผมจะเอาลงไว้ให้ใน Google Drive แล้วแหละ แต่ว่ามัน เอาลงไม่ได้นะ เพราะว่า ความจำใน Google Drive มันเต็มนะครับผม โอเค เราก็สามารถที่จะมาโหลดตรงเว็บตรงนี้ได้นะ กดเข้ามาเลยนะครับผม ขออนุญาต stop ไว้ก่อน ก็จะเป็น Texture Pack ของ ช่องคุณ e-gaming นะครับผม ก็ ขออนุญาตใส่ เครดิตให้สักเล็กน้อยนะ ก็นี่นะครับผม เป็น Texture Pack ที่เขาลงมาไว้นะ ของคุณ e-gaming นะครับผม มันอยู่ใต้คอมเมนต์นะ โอเคไหม มันจะมี Texture ทั้งหมด ครบหมดเลยนะครับผม มี UI 1 นะครับผม แล้วก็2 เป็น UI 1 กับ 2 สามารถเลือกลงได้อันใดอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีที่จะต้องลงก็มีนี่ครับ เป็น Texture Village นะ เป็นหมู่บ้านนะครับผม แล้วก็ Environment นี่คือ Texture สำหรับแมปทุกแมปนะครับผม ในเกม แล้วก็ Texture Monster นะ นี่ แล้วก็มี Armor ก็เป็นพวก Texture ชุดเกราะนะครับผม แล้วก็มีอย่างสุดท้ายก็เป็น Weapon ก็คืออาวุธนะครับผม Texture สำหรับอาวุธนะครับผม ก็ ให้ดาวน์โหลดมาหมดเลยนะ ตามลิงก์เนี่ย เราก็จิ้มลิงก์เข้าไปนะครับผม ยกตัวอย่างนะ ผมจะจิ้ม UI 1 นะครับผม จิ้มเข้าไปนะ ตามลิงก์เลย มันก็จะเด้งเข้ามานะครับผม แอปที่เราต้องใช้อีกแอปหนึ่งก็คือแอป TeraBox นะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ มันก็จะเด้งเข้ามาในแอป TeraBox นะครับ ให้เราดาวน์โหลดผ่านแอป TeraBox นะ ตรงนี้นะ เป็นไฟล์ กดเข้าไปดาวน์โหลดครับนี่ แล้วก็จะให้เราดูรายละเอียด นี่ครับ มันก็อาจจะมีโฆษณาเยอะหน่อยนะ มันเป็นแอปฟรีนะครับผม ก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม ก็ตรงนี้ผมขอข้ามนะ เพราะว่าผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดกัน ได้นะครับผม โอเคผมขอกด ยกเลิกก่อนลบก่อนนะครับผม เพราะผม ดาวน์โหลดไปแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์มาหมดเลยนะ ก็มาดูกันนะครับผม
วัตสันออนไลน์ B-Day Sale ลดครบเซ็ตสูงสุด
ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะเข้ามาที่ RS ไฟล์ต่อนะครับผม เข้าไปที่เก็บข้อมูลเนาะ เข้าไปที่ดาวน์โหลด เข้าไปที่ TeraBox นะครับผม นี่ ดาวน์โหลด Monster Hunter Texture Pack นะครับผม นี่ เข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้คือผมดาวน์โหลดครบแล้วนะ อันแรกก็คือ UI นะครับผม ที่เราต้องดาวน์โหลด เลือกดาวน์โหลดอันใดอันหนึ่งนะ UI 1 กับ 2 อันใดอันหนึ่งเลือกดาวน์โหลดมานะครับผม แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะ จะเป็น Village นะครับผม Environment แล้วก็ Monster แล้วก็มี Armor กับ Weapon นะครับผม อันนี้คือ ที่เราต้องดาวน์โหลดมาทั้งหมดนะ เพราะว่ามันจะ ทำให้ภาพในเกมทุกอย่างมันสวยขึ้นนะครับผม แล้วก็คมชัดขึ้น นี่ขอลบก่อนนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์ครบแล้วนะครับผม วิธีการลงวิธีการต่อไปนะ เราก็จะทำการ Copy นะ เลือกไฟล์หมดเลยนะครับผม จะทำการ Copy ก็ได้นะครับผม แต่ของผมขอ ทำการกดตัดนะ เพราะว่ามันเร็วกว่านะครับผม นี่ จะกดตัดไปเลย แล้วก็กดย้อนกลับ ย้อนกลับไปนะครับผม จากนั้นให้เลือกหาโฟลเดอร์ Sita Emu เนาะ แล้วก็ เข้าไปที่หน้า โฟลเดอร์หน้าโหลดตรงนี้นะครับผม ชื่อว่าโฟลเดอร์โหลด แล้วก็ตามชื่อเลยครับ texture ตรงนี้นะ เข้าไปเลย แล้วก็กดวางครับ กดวางไว้ก่อน จากนั้น จากนั้นให้เรา กดย้อนกลับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม ย้อนกลับสักเล็กน้อยนะ ผมจะเข้า Monster Hunter Double Cross ก่อนนะครับผม ผมจะไปก๊อปตัวนี้มานะ Copy นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Cita Emu เข้าไปที่โหลด แล้วก็เข้าไปที่ Texture นะครับผม ผมจะวางโฟลเดอร์ตัวนี้เอาไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ เป็น โฟลเดอร์อันนี้นะ ผมจะวางเอาไว้ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนดูชื่อนะ มันจะมีชื่อบอกตรงนี้นะครับผม ก็ให้ทุกคน กดบวกตรงนี้นะ แล้วก็กดสร้างโฟลเดอร์นะครับผม ตามผมเลยนะ กดสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็ใส่ชื่อ โฟลเดอร์ให้เป็นแบบนี้นะครับผม มันจะได้โฟลเดอร์ แบบนี้ขึ้นมาหนึ่งอันเนาะ อันนี้ของผมมีอยู่แล้วนะครับผม ผมก๊อปมาละ ก็เอามาวางไว้ใน โฟลเดอร์ texture ตรงนี้นะ จากนั้น ให้เรากด copy นะ ทุกอย่าง แล้วกดเข้าไปในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับผม เอาไปวางนะ ย้ายไปเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่มันจะหน้าตามันจะออกมาแบบนี้นะ เรากดเข้าไปหน้าโหลด เข้าไปที่ texture นะ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ตัวนี้ครอบทับอีกทีหนึ่งนะครับผม เห็นไหม แล้วก็จะมีชื่อตรงนี้นะสำคัญนะครับผม จะต้องพิมพ์ชื่อตามนี้เท่านั้นนะ มันเป็นโฟลเดอร์ที่เอาไว้แสดงผลไฟล์ภาพ texture ทั้งหมดนะครับผม เสร็จแล้วเราค่อยเอา texture เข้ามาอยู่ในนี้นะ ทั้งหมดเลย จากนั้นนะครับผม วิธีการต่อไป ให้เรากด ไปที่ texture ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นกด นี่ กดปุ่ม3ปุ่มตรงนี้ แล้วก็กดไปที่แตกไฟล์นะครับผม ง่ายๆ เราก็เลือกเส้นทางครับ เลือกเส้นทางปัจจุบันไปเลยนะ อันนี้ผมจะแตกไฟล์เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็รอให้มันแตกไฟล์เสร็จนะครับผม ง่ายๆเลย ไฟล์พวกนี้นะครับผม มันจะเป็นไฟล์รูปภาพซะส่วนใหญ่นะครับผม มันจะเป็นไฟล์รูปภาพทั้งหมดเลยนะ ซึ่งมันเป็น ไฟล์ภาพที่จะเอามาแสดงผลตอนที่เราลง texture เสร็จนะครับผม จะทำให้ภาพในเกมมันเปลี่ยนไปนะครับผม เปลี่ยนไปแล้วก็คมชัดขึ้นนะครับผม ภาพจะคมชัดขึ้นสวยขึ้นนะ
อยากมีความรักแบบหวานๆปะ
ประมาณนี้นะ
อยากมีเสียงหวานๆคุยด้วยทุกคืนไหม
นี่อันนี้คือแตกไฟล์เสร็จแล้วนะเป็นตัวอย่างให้ดู
ถ้าอยากก็มาที่โอมิดิเพราะว่าโอมิอ่ะเขามีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
มันก็จะได้ ภาพ
แถมยังบอกข้อมูล
ที่ ค่อนข้างเยอะ
ราศีนิสัย แล้วก็ข้อมูลต่างๆ อีกเพียบเลย
ก็ให้เพื่อนๆนะครับผม
แค่แป๊บเดียวก็ได้เจอคนที่ชอบแล้วคุยไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะ
ทำการกด เนี่ย
เพราะว่าโอมิอ่ะเขาจะมี
กดแตกไฟล์ แล้วก็เลือกเส้นทางปัจจุบันนะ แล้วก็กดตกลงนะครับผม
ระบบที่ช่วย match กับคนที่เธอชอบ
ให้เพื่อนๆแตกไฟล์ให้ครบทุกอันนะครับผม เห็นไหม มันมีกี่อันก็ให้แตกไฟล์หมดเลยนะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะ เพราะว่าผม มีไฟล์ที่ ทำไว้อยู่แล้วนะครับผม ผมแตกไฟล์ไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะขอข้ามนะครับผม อันนี้ผมแตกไฟล์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ของใครที่ยังไม่ได้ลงเนาะ ก็แตกไฟล์ให้หมดเลยนะครับผม โหลด ไฟล์พวกนี้มานะครับผม เป็นไฟล์ texture ทั้งหมด จะมี UI นะครับผม UI เลือกโหลดอันใดอันหนึงนะ UI 1 UI 2 ก็เลือกกันได้นะครับผม แล้วก็จะมี Village Environment Monster นะครับผม Armor แล้วก็ Weapon นะ ที่ต้องดาวน์โหลดมาทั้งหมด จากนั้นก็ให้เพื่อนๆแตกไฟล์ทีละอันเนาะ แตกไฟล์ทีละอันจนครบนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดู แตกไฟล์ให้ดูเป็นตัวอย่างอันหนึ่งก่อนนะครับผม ก็จะขอข้ามไปเพื่อให้มันไม่เสียเวลาเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ผมขออนุญาตออก นะ เดี๋ยวจะให้ดูไฟล์เต็มนะครับผมที่ผมดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์ไปแล้วนะ ขออนุญาตเข้าไปที่ texture อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมจะขอลบแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูไฟล์เต็มนะครับผม ที่แตกไฟล์ไว้แล้ว ออกก่อน นี่ไฟล์เต็มของผมจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ผมย้ายออกมาเฉยๆนะครับผม จริงๆผมลงเอาไว้แล้วนะ ผมจะขอย้ายเอากลับไปที่เดิมเนาะ เอาไปแทนอันเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ texture แล้วก็วางนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ชื่อไฟล์นะครับผม ชื่อโฟลเดอร์ก็ต้องเป็นตามนี้เลยนะ เราต้องสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งอันก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อตามนี้เลย ถ้าไม่งั้นนะครับผม ถ้าไม่งั้นมันจะไม่แสดงผลในเกมนะ texture นะครับผม เพราะว่ามันไม่มีที่อ่านข้อมูลเนาะ มันจะต้องสร้างโฟลเดอร์ที่มัน เป็นโฟลเดอร์บังคับนะครับผม ทำให้ตัวเกมมันอ่านข้อมูล texture ได้นะ มันถึงจะแสดงผลให้ภาพมันสวยขึ้น คมชัดขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ลงนานที่สุดนะครับผมของเกมนะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ภาพมันความจำมันเยอะมากนะครับผม หลายจิกเลยนะครับผม อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ เนี่ย ให้สังเกตดูนะครับผม พอเราเข้ามาที่ Sita Emu ใช่ไหม เราเข้ามาที่โฟลเดอร์โหลด แล้วก็เข้ามาที่ texture นะครับผม เห็นไหม มันจะมีโฟลเดอร์ตัวนี้ที่เราสร้างมาอีกทีนึงนะครับผม ดูชื่อนะ ชื่อตามนี้เลยนะครับผม บังคับให้ใส่ชื่อตามนี้ เราสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราเข้าไปข้างใน เราก็จะเจอกับ texture ที่เราลงเอาไว้นะครับผม ให้ลง texture ไว้ในนี้ทุกอันนะ เห็นไหม อันนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยนะของผมนะ เพราะว่าผมลงไว้แล้วนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ลงเนาะ ก็แตกไฟล์ไปเรื่อยๆจนครบนะครับผม เอามาไว้ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมด มันจะเป็น texture นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยนะ กดออกไปได้เลยนะครับผม ออกเกมออกอะไรไปได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะให้มาดู ความเปลี่ยนไปนะผม สักเล็กน้อยนะ เห็นไหม สังเกตว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะชัดขึ้นนะครับผม ลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้ลง texture ให้ดูนะ ตอนนี้ นี่เห็นไหม ดูหน้าโหลดเปลี่ยนไปนะครับผม มาดูกันในเกมนะ ตัวหนังสืออะไรต่างๆ มันก็จะคมชัดขึ้นนะครับผม นี่เห็นไหม ดูนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวเล็กๆน้อยๆให้ดูนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าผับให้ดูก่อนนะ นี่ดูหน้าโหลดเปลี่ยนไปนะครับผม นี่ข้างในห้องก็เปลี่ยนไปนะ จริงๆห้องถ้าเป็นห้องเดิมไม่ใช่แบบนี้นะเห็นไหม มันจะมีภาพการ์ตูนนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าของใครลงเสร็จแล้วมันก็จะแสดงผลเลยนะครับผมเห็นไหม อันนี้รีวิวให้ดูคร่าวๆเนี่ย หน้ารับ quest จะมีการ์ตูนรูปการ์ตูนด้วยนะครับผม ประมาณนี้แหละ แล้วตัวหนังสือนะครับผมสังเกตตัวหนังสือจะชัดขึ้นนะ เห็นไหม ทุกอย่างนะครับผม ลองรับ quest ให้ดูก่อน นี่หน้ารับ quest นะครับผม เห็นไหมชัดขึ้นนะครับผม ตัวหนังสืออะไรต่างๆ นี่ ก็ ดูดีขึ้นนิดนึงนะครับผม ชัดขึ้นแล้วก็สวยขึ้น ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นการลง texture แบบง่ายๆนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการลง texture นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ